สวัสดีค่ะ หมุยนศิรินะคะ วรเมธาวิวัฒน์ค่ะ ก็เป็นทางนักการตลาดและก็นักบัญชีค่ะ ซึ่งในตัวแพลตฟอร์มของ ACCREVO ค่ะ ที่เราได้ทำขึ้นมาค่ะ เกิดจากปัญหาหนึ่งเลยที่เราอะค่ะทำงานมาแล้วเราก็พบตลอดเวลาก็คือว่าเคยมีข้อสงสัยอะค่ะว่าทำไมธุรกิจส่วนใหญ่ของประเทศอะค่ะถึงไม่ประสบความสำเร็จ นั่นคือส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากข้อมูลทางการเงินนะคะ พอเราพูดถึงเรื่องข้อมูลทางการเงินปุ๊บเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกถึงเรื่องของบัญชีนะคะ พอพูดถึงเรื่องบัญชีปุ๊บ ก็จะเกิดความรู้สึกว่าไม่เข้าใจยากแล้วก็น่าเบื่อนะคะ ซึ่งอันนี้ล่ะค่ะก็คือว่าทำให้ผู้ประกอบการส่วนใหญ่อะค่ะที่เป็น SME ไทยอะค่ะพลาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เข้าถึงโอกาสนะคะในการที่จะขยายธุรกิจ ในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อนะคะ ส่วนธนาคารเองก็อาจจะไม่มีความมั่นใจ เนื่องจากว่าข้อมูลที่ผู้ประกอบการให้เนี่ยมีความล่าช้าแล้วก็ไม่ทันต่อเวลารวมถึงการทำบัญชีต่างๆที่ไม่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งที่เรามักจะพบอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ค่ะจากประสบการณ์นะคะที่ทางหมุยแล้วก็ทีมงานนะคะได้ทำในส่วนของเป็นที่ปรึกษาในการทำหลังบ้านธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัญชีการเงินภาษีแล้วก็กฎหมายธุรกิจนะคะเราจะเจอปัญหาพวกนี้บ่อยมากจนเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ น่าจะมีเครื่องมือหรือเทคโนโลยีอะไรสักอย่างที่จะตอบโจทย์ให้กับผู้ประกอบการได้นะคะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันมีโปรแกรมบัญชีที่สามารถที่จะเข้ามาช่วยแก้ให้ pain point ของผู้ประกอบการและนักบัญชีดีขึ้นแต่จริงๆแล้วค่ะสิ่งที่เราต้องรู้เลยก็คือว่าใน process ของกระบวนการการทำงานนะคะในการนำเข้าข้อมูลนะคะทางธุรกิจมาประมวลผลและแปลผลเป็นข้อมูลทางบัญชีก่อนที่จะออกงบอะค่ะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากแล้วก็ล่าช้าซึ่งบางครั้งอะค่ะโปรแกรมบัญชีก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการใช้งานทั้งผู้ประกอบการและก็นักบัญชีอะค่ะ ACCREVO เราอะค่ะก็เลยเห็นจุดตรงเนี้ยว่าน่าจะมี ตัวหนึ่งที่ให้ผู้ประกอบการใช้นะคะมอนิเตอร์ธุรกิจของตัวเองรู้สภาพเกี่ยวกับการเงินของตัวเองได้ง่ายๆรวมถึงสามารถที่จะจัดการเอกสารเพื่อส่งต่อให้กับนักบัญชีได้ด้วยนะคะในส่วนของนักบัญชีเองก็ทำงานบนแพลตฟอร์มอีกอันนึงที่เหมาะกับเขานะคะในการที่จะรับข้อมูลจากผู้ประกอบการเนี่ยแล้วก็ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาโดยที่ไม่ต้องหอบกองเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปทำงานด้วยนะคะ เพราะตอนนี้นะคะเทคโนโลยีค่ะอินเทอร์เน็ตเราก็เร็วขึ้นนะคะ อุปกรณ์แล้วก็การใช้งานเครื่องมือต่างๆนะคะก็สามารถที่สะดวกมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยค่ะตัวเนี้ยเราก็เลยได้เปลี่ยนนะคะรูปแบบกระบวนการการทำงานใหม่ทั้งหมด และออกแบบประสบการณ์ในการทำงาน ระหว่างผู้ประกอบการและก็นักบัญชีค่ะให้สามารถเนี่ยจะทำงานโดยผ่านเทคโนโลยีของเราที่เราได้ดีไซน์ขึ้นมานะคะ ตรงนี้หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าเอ๊ะเหมือนกับโปรแกรมบัญชีทั่วไปไหม จริง ๆ แล้วเราต้องบอกว่าของเราค่ะเป็น innovation process ที่เปลี่ยนรูปแบบกระบวนการการทำงานใหม่เลย และเอาเทคโนโลยีค่ะเข้ามาเป็นส่วนประกอบในการที่จะลดข้อผิดพลาดในการนำเข้าข้อมูลนะคะ ลด human error แล้วก็รวมถึงเอาเทคโนโลยีค่ะมาช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งในส่วนของผู้ประกอบการนะคะตัวที่เราดีไซน์ก็คือเราเรียกว่า ACCREVO Assistant นะคะ ตรงนี้เป็นโปรแกรมจัดการธุรกิจดิจิทัล on cloud ง่ายๆเลย ผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องบัญชี แค่รู้ว่าตัวเองต้องทำธุรกิจนะคะ และต้องออกเอกสารและบันทึกข้อมูลให้ครบ ก็จะสามารถที่จะเห็นสภาพการเงินของตัวเองได้เลยง่ายๆ ผ่านแดชบอร์ดที่เรามีให้ รวมถึงตรงนี้เนี่ยก็จะ control ความถูกต้องของภาษีให้กับผู้ประกอบการด้วย แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยค่ะสามารถที่จะกดปุ่ม แล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดอะค่ะส่งต่อให้กับนักบัญชีได้ทุกวันเลย ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดฉันจะส่งเอกสารไปนักบัญชีจะได้รับไหมหรือเอกสารชุดเนี้ยจะตกหล่นไประหว่างทางหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวเอกสารเองอะค่ะ ถ้าจะต้องรอ Messenger และส่งก็จะมีค่าขนส่งที่สูง ตรงนี้ก็จะมาอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการมากขึ้น ก่อนที่ผู้ประกอบการจะเห็นงบการเงิน ผู้ประกอบการสามารถที่จะมอนิเตอร์เงินในกระเป๋าของตัวเองได้ก่อนนะคะ ส่วนแพลตฟอร์มอีกอันนึงของเราอะค่ะ เราเรียกว่า ACCREVO The Book นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยของนักบัญชีในการบันทึกเบื้องต้นนะคะ นักบัญชีนะคะสามารถที่จะเข้ามาทำงานพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น OCR นะคะ AI ในการที่จะ learning ข้อมูลทางธุรกิจและ convert บันทึกบัญชีให้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเห็นข้อมูลที่ เจ้าของธุรกิจนะคะส่งมา แล้วก็ทำงานได้ทันทีเลยไม่ต้องรอ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะสื่อสารกับผู้ประกอบการได้ทันท่วงทีนะคะ ไม่ต้องรอข้ามไปหลาย ๆ เดือน แล้วค่อยมาถาม เพราะปัญหาก็คือว่าบางครั้งค่ะในธุรกิจอะค่ะมีกระแสเงินเข้าและออกเนี่ยทุกวัน ถ้าเกิดว่ารอข้อมูลนะคะ ผ่านไปอาจจะแค่ 2 หรือ 3 เดือน ถ้ามี transaction ในธุรกิจเยอะๆเนี่ยผู้ประกอบการอาจจะจับไม่ได้แล้วว่ารายการเนี้ยเกิดขึ้นคือรายการอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้านักบัญชีอะค่ะทำงานในแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะเห็นข้อมูลได้ทุกวันนะคะ เกิดมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะสื่อสาร แล้วก็ติดต่อกับผู้ประกอบการได้อย่างทันเวลานะคะ ตรงนี้เนี่ยพอเวลานักบัญชีทำงานเสร็จปุ๊บ ก็สามารถที่จะออกงบการเงินออนไลน์ให้กับผู้ประกอบการได้เลยนะคะ สิ่งที่จะช่วยเข้ามาก็คือว่า 1 ลด human error นะคะ แล้วก็ให้นักบัญชีมีเวลาเพิ่มขึ้นในการที่สามารถที่จะพัฒนาความรู้ตัวเอง แล้วก็สามารถให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการได้ทำให้ value added ในคุณค่าของวิชาชีพค่ะเพิ่มมากขึ้น เราก็คิดว่าตรงนี้มันเป็นส่วนเสริมนะคะ ที่จะทำให้สิ่งที่เทคโนโลยีเนี่ยมีแล้วคนก็ พัฒนาไปพร้อมๆกับเทคโนโลยีค่ะ สามารถทำงานควบคู่กันไปได้ แล้วก็ยกระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจของผู้ประกอบการก็แข็งแรงขึ้นนะคะ นักบัญชีก็ได้ในส่วนของการที่จะ up skill reskill ตัวเองนะคะ ให้พัฒนาขึ้น แล้วก็ยกระดับคุณภาพวิชาชีพเพิ่มขึ้นค่ะ จริงๆแล้วค่ะตัว ACCREVO ค่ะเป็นแพลตฟอร์มมาตรฐานของบัญชี ซึ่งมาตรฐานบัญชีค่ะเป็นมาตรฐานสากลเหมือนกันทั่วโลกนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัวแพลตฟอร์มเราค่ะในอนาคตก็จะขยายไปอย่างอาเซียน แล้วก็สามารถที่จะขยายต่อๆไปในประเทศที่ทำบัญชีตามมาตรฐานบัญชีสากลค่ะ ตอนนี้ค่ะอาชีพของบัญชีอะค่ะก็เป็นหนึ่งอาชีพนะคะที่อาเซียนเนี่ย แล้วก็ทั่วโลกขาดแคลนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะในส่วนของวิชาชีพบัญชีค่ะเป็นหนึ่งอาชีพที่สามารถที่จะทำงานในอาเซียนได้ อย่างที่เราเห็นนะคะก็จะมีอาเซียน CPA นะคะหรือแม้กระทั่งหมอสถาปนิกวิศวะค่ะที่สามารถที่จะมีใบประกอบวิชาชีพ แล้วก็ทำงานในอาเซียนได้อะค่ะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าในแต่ละประเทศอะค่ะมี tax point ตรงไหนที่เราต้อง concern แล้วก็ในส่วนของบัญชีเองอะค่ะตรงนี้เป็นมาตรฐานสากล การปิดงบการเงินเนี่ยเป็นรายงานมาตรฐาน ทั่วไปอยู่แล้วค่ะ นักบัญชีก็สามารถที่จะ up level ตัวเองนะคะ แล้วก็ ขยับไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านเราได้มากขึ้นค่ะ ในส่วนของ ACCREVO เองอะค่ะ เราเป็น solution ที่ง่ายครบจบในเรื่องของการทำบัญชีนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการนะคะที่ทำบัญชีเดียวและอยู่ในระบบของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยค่ะเราสามารถที่จะขอคืนภาษีนะคะ แล้วก็ช่วยประหยัดภาษีให้กับผู้ประกอบการที่ใช้ระบบ ACCREVO ค่ะมากกว่า 100 ล้านบาทเลยนะคะที่เราทำอยู่ตอนนี้ค่ะ ใช่ค่ะก็คือว่าเทคโนโลยีของเราอะค่ะ เราช่วยให้ผู้ประกอบการค่ะสามารถที่จะทำงานได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นรวมถึงเขาสามารถที่จะนำข้อมูลนะคะที่เป็นตัวเลขทางการเงินมาใช้ในการวางกลยุทธ์ทางธุรกิจได้อย่างแม่นยำมากขึ้นเพราะตัวเลขของการเงินนะคะและบัญชีเนี่ยจะสะท้อนภาพของธุรกิจได้ชัดเจนกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวางแผนดีๆค่ะไม่ว่าเราจะควบคุมต้นทุนได้นะคะรวมถึงเรายังสามารถที่จะ วางแผนภาษีจ่ายภาษีให้เหมาะสมไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปแล้วก็ตรงนี้ค่ะหากมีภาษีที่ต้องขอคืนนะคะผู้ประกอบการก็สามารถขอคืนได้อย่างรวดเร็วค่ะ